นี่ฮะบรรยากาศในงานศพของสองแม่ลูกที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองหมู่เก้าบ้านผำ ตำบลเมืองสวงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ มีญาติพี่น้องแล้วก็แม่ของนายวิเชียรจำปาคนขับรถบรรทุกพร้อมญาติ ร่วมเคารพศพและพูดคุยกันกับทางแม่และก็สามีของผู้ตายว่า ยอมรับผิด นะแล้วก็ชดใช้ค่าใช้จ่ายครับในงานศพทุกอย่าง ขณะที่ว่านายสุวัฒน์เบ้าจังหารในอำเภอเมืองสวงนำเงินสดมาสมทบเป็นค่าจัดงานศพอีกจำนวนหนึ่ง แล้วก็ยังมีตัวแทนบริษัทประกันภัยอุบัติเหตุหมู่นะครับซึ่งทางศูนย์การเรียนรู้เด็กออทิสติกเมืองสวงทำประกันชีวิตไว้ มามอบให้เป็นค่าจัดการศพ ซึ่งศพของสองแม่ลูกจะมีการฌาปนกิจศพที่วัดป้ามผำในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ นายพิชิตวอทองอายุ สี่สิบหก ปีสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่ามีอาชีพขับแท็กซี่ มีลูกสองคนคนโตเป็นหญิงเรียนอยู่ชั้นม หก และลูกชายที่เพิ่งเสียชีวิต ลูกชายเป็นเด็กพิเศษแต่ฉลาดมาก ได้พูดคุยกับภรรยาแล้วก็ลูกครั้งสุดท้าย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาขณะที่ว่าขับแท็กซี่ก็พยายามที่จะศึกษาธรรมและการทำสมาธิเพื่อที่จะนำมาฝึกให้ลูกได้หายจากอาการที่ว่าเป็นอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำนะครับแล้วตั้งใจว่าถ้าโตขึ้นเนี่ยก็จะให้ลูกบวชแต่ว่ามาเสียชีวิตเสียก่อนนะครับ
ฝ่ายคุณพ่อของน้องที่เสียชีวิตหรือว่าฝ่ายสามีเนี่ยนะคะก็บอกว่าดูคลิปแล้วก็เห็นชัดเจนว่าเป็นความประมาทของคนขับรถบรรทุกแต่ก็ให้อภัยบอกไปยังคนขับรถบรรทุกด้วยบอกว่าขอให้มีสติแล้วก็มีความเมตตาในการขับรถค่ะไม่อยากที่จะให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะทำนองนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ